หล่อไม่เบา มาดามเป้งเปิดตัวลูกชายอีกคนงานนี้ทำฮือฮาหนักมาก เป็นหญิงโกร่งแห่งยุคถมยังเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตของสาวๆอีกหลายคนเลยค่ะ สำหรับมาดามเป้งนวลพรรณ นอกจากจะเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC ที่หลายๆคนทราบกันดีแล้วนั้น มาดามเป้งยังเป็น CEO เมืองไทยประกันภัย กงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐลิทัวเนีย ประจำประเทศไทยนอกจากตำแหน่งจะเยอะแล้วยังดูแลตัวเองได้ดี ไม่มีหย่อน ล่าสุดใน TikTok ได้มีการแชร์คลิปของมาดามเป้งและนักฟุตบอลหนุ่มลูกครึ่งในทีม ซึ่งในคลิปนั้นหนุ่มนักฟุตบอลคนนี้มีนามว่ามิลเลียม ในคลิปมาดามเป้งยังบอกอีกด้วยว่า หนุ่มคนนี้คือลูกชายและในช่วงท้ายคลิปยังมีการให้กำลังใจในการลงแข่งขันนัดต่อไปอีกด้วยค่ะ